วันนี้จะพามาดูบ้านทรงอิสระ 5 ห้องนอน
หน้ากว้าง 7.75 เมตร พร้อมพลังงานเป็นศูนย์ ฟรีโซล่าทุกหลัง อยู่ติดถนนใหญ่สุขุมวิท ใกล้โลตัส ใกล้รถไฟฟ้า ที่นี่เลยค่ะ เสนาเวล่าสุขุมวิทบางปู มีพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ โดยชั้นล่างจะมี 1 ห้องอเนกประสงค์ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ข้างบ้านพร้อมวิวสวนมาให้แบบนี้เลย
กำแพงหลังบ้านสูง 3 เมตร พร้อมลงเข็มรองรับการต่อเติม
แค่วางหลังคาก็ทำครัวได้เลย
โหช่วยประหยัดค่าต่อเติมไปได้ตั้งเยอะแน่
แต่ที่เราชอบมากคือชั้นล่างของบ้านเขายังมีอีกหนึ่งห้องนอนมาให้ด้วย ห้องน้ำก็คือใหญ่จัดเต็มมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ ภายในบ้านก็รู้สึกไม่ร้อนเลย เพราะเขาใช้กระจกสีเขียวตัดแสงช่วยกันความร้อนได้ดี ห้อง master bedroom คือใหญ่ฝ้าเพดานสูง 3 เมตรทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบาย มาพร้อมกับมุม walk-in closet ขนาดใหญ่ แต่งตัวได้สบายเลยค่ะ และยังมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยนะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนลูกในอนาคต หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย มาพร้อมห้องน้ำแบบ Double Access ที่สามารถเข้าออกได้ 2 ทาง ถนนเมนภายในโครงการก็กว้างขับรถเข้าออกสะดวก ส่วนกลางคือครบ มีทั้งพื้นที่สีเขียวพร้อมสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครัน ห้อง co-working space ไว้มานั่งอ่านหนังสือชิลๆ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นรับเงินคืนสูงสุด 300,000 บาท พร้อมรับดอกเบี้ยบ้านประหยัดพลังงานผ่อนแบบสบายๆ บ้านสวยฟังก์ชันครบ ทำเลดี ราคาน่ารักต้องที่นี่เลย